คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับชูชีพครับก็เดิมก่อนก็อยู่ในวงการแพทย์ แต่ตอนหลังนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ อืม
ประเด็นที่มาลงคอร์สเรียนเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็คืออยากจะมีธุรกิจที่จะส่งต่อให้รุ่นลูกพอเราทำหนึ่ง
ครับ
gen gen ที่สองถ้ารับช่วงต่อก็ทำต่อไปได้เลย
อืมครับ
พอเรามีประสบการณ์แล้ว
ครับ อืมแล้วเป็นไงบ้างครับเรียนไปวันแรก
คอร์สปกติไม่ได้อบรมลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าจะดูจาก
ครับ
YouTube หรือว่าพูดคุย
อ๋อศึกษาเอง
ศึกษาเองเคยทำธุรกิจทางนี้บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงลึกขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนสำหรับคนที่สนใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็ลงลงเรียนคอร์สในคอร์สที่เราลงเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจพื้นฐาน
อืม อืมครับผม
ได้อย่างดี
ครับ
นะครับ
ขอบคุณพี่ชูชีพมากนะที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับขอบคุณมากครับพี่ชูชีพขอบคุณครับ
ครับ ครับโอเค ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ